สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปดูกันว่าเราจะหา sound ฟรีๆ แล้วก็ sound effect นะคะฟรีๆ ของ YouTube เนี่ยได้ยังไงนะคะสำหรับใครที่ล็อกอินเข้า YouTube แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมีหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนไปที่ตรงรูปของเราตรงนี้ เสร็จแล้วไปที่ช่องของเราค่ะ YouTube Studio เสร็จแล้ว เราก็จะเข้ามาที่ในหน้าของ Dashboard ตัวนี้นะคะใน YouTube Studio นี้ถ้าใครยังไม่ทราบเนี่ย จริงๆก็คือจะเป็นในส่วนของที่เราจะทำการอัดคลิปนะคะ เข้าไปส่งเข้าไปใน YouTube ซึ่งเป็นช่องของเราเองนั่นเองนะคะ เขาจะเรียกว่า Channel Dashboard ตัวนี้เราสามารถอัปโหลดวิดีโอนะคะ แล้วก็รวมถึงจะมีรายการของการวิเคราะห์ของช่องเรานี้เป็นยังไงนะคะ Current Subscribe มีคน Subscribe แล้วกี่คนนะคะ แล้วก็มียอดรวมเป็นอย่างไรนะคะ เขาก็จะมีสรุปมาให้เราดูตรงนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของวิดีโอ ก็คือคลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดไปนะคะ ก็จะมีหน้าเป็น list ของแต่ละวิดีโอนะคะว่าวิดีโอนี้เราปรับแต่งยังไงนะคะ visibility ให้เป็นแบบ public private หรือ unlist นะคะก็แล้วแต่ แล้วก็มีทั้งเป็นแบบ restriction นะคะ แล้วก็ตรงนี้ลืมอธิบายไปเราสามารถตั้งเป็น schedule ได้ด้วยนะคะ แล้วก็วันที่ที่เราทำการ public นะคะ ก็คือต้องการเผยแพร่วันที่เท่าไหร่ ยอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนี้มีกี่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็มีกี่ไลค์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ จาก dislike ด้วยทีนี้ก็มาดูในส่วนของ playlist ก็คือเราสามารถกำหนด playlist นะคะของเราได้ว่าเราต้องการที่จะนำทำ playlist ในส่วนของวิดีโอของเราเนี่ยยังไงก็โดยที่คลิกที่ปุ่ม new playlist แล้วก็ตั้งชื่อ playlist ลงไปนะคะ สมมุติให้ตั้งชื่อ play 1แล้วเราต้องการจะเลือกเป็นแบบ public หรือแบบ private สมมุติเลือกเป็นแบบ public ก็เลือก create ทีนี้เราเลือก create ได้แล้วก็คือเราก็จะเห็นว่า ตรง playlist ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น playlist ว่างๆ ใช่ไหมคะ ตรงในส่วนของ playlist นี้ เราสามารถที่จะ add คลิปวิดีโอเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ เราอาจจะเลือกจาก playlist จากของเราก็ได้นะคะ โดยที่ไปที่คลิปวิดีโอที่เรามีอยู่ เสร็จแล้วเราก็เลือก Save to Playlist โดยคลิกที่ปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็เลือก Save to Playlist เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Play 1 แล้วก็กดปิด แล้วก็คลิปนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะ Save to Playlist แล้วก็เลือก Play 1 นะคะทีนี้เรามาดูที่ list ของ Play 1 เราก็จะเห็นแล้วว่ามีคลิปวิดีโอที่เราทำการ add เข้ามานะคะ นี่คือในส่วนของการจัดการ playlist นะคะ ดังนั้นเราย้อนกลับไปที่ ช่องของเราใหม่ นะคะ YouTube Studio เมื่อกี้เราถึง playlist ใช่ไหมคะ ตรงนี้ นี่ก็คือที่เราทำการจัด playlist เอาไว้ playlist นี้จะรวมถึง playlist ที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นคลิปจากที่ใดๆก็ตามด้วยนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือถ้าเป็นรูปโลกก็คือ public ถ้าเป็นรูปกุญแจก็คือ private ก็คือต้องการดูเป็นส่วนตัวนะคะกลับมาที่หน้า dashboard ต่อ ก็จะมี playlist มี analytics นะคะ ก็คือ การวิเคราะห์ต่างๆของคลิปที่เราทำการอัปโหลดไปนะคะว่ามีลักษณะเป็นยังไงในช่วง เวลาเท่าไหร่ มีทั้งหมดกี่วิว มีอะไรเงี้ย ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยก็คือเราสามารถกลับเข้ามาอ่านได้ แล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์นะคะของ คลิปที่ส่งมาให้เรานะคะ ก็จะมี list คอมเมนต์ต่างๆว่ามาจากใคร แล้วคอมเมนต์อยู่ที่คลิปไหนของเรานะคะ มีใคร กดไลค์ เขาก็จะขึ้นมานะคะ ตรงนี้ในส่วนของคอมเมนต์ มาดูในส่วนของ Subtitle Subtitle ก็คือก็เป็น list ไฟล์ของเรานั่นแหละนะคะว่าเรามีไฟล์ ชื่ออะไร มี สร้างเมื่อไหร่ มี title มีอะไรยังไงเมื่อไหร่ แล้วก็มีรายละเอียดย่อยๆของตัว Subtitle ตัวนี้ มี Draft มี Community มี Public นะคะ ก็คือ Draft นี่จะยังไม่ใช่ ยังไม่ได้ทำการ Public Community ก็น่าจะ ในส่วนของที่เราจะทำการ รอก่อนในการติดต่อ แล้วก็ส่วนของ Public ก็คือทำการเผยแพร่แล้ว All ก็คือรวมทั้งหมดนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของ monetization นะคะ ก็คือตรงส่วนนี้นะคะ น่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของค่ารับค่าคอมมิชชั่นจาก YouTube หรือเปล่านะคะ เป็นรายได้นะคะ ซึ่งตรงคลิปนี้นี่ยังเรามาดูในส่วนต่อไปก็คือ Audio Library นะคะ Audio Library นี้นะคะ ก็คือเราสามารถเก็บเสียงนะคะ จากที่ YouTube เขามีมาให้เรา เราสามารถเปิดฟังได้นะคะเขาก็จะมีเสียงอะไรต่างๆ ตรงนี้ให้เรานำไปใส่ในคลิปวิดีโอได้ด้วยนะคะเสร็จแล้วในส่วนของ Audio Library นี้ เราสามารถคลิกไปดูเพิ่มเติมได้โดยคลิกที่ตรงนี้ Audio Library Classic Audio Library นี้นะคะ จะมีให้เราเลือก 2 ส่วนก็คือ Free Music กับ Sound Effect ถ้าเป็น Free Music ก็คือจะเป็นเสียงดนตรีที่ทำการเล่นแล้วแต่ว่าจะเป็นจังหวะอะไร แล้วก็จะมีระยะเวลาที่ยาวยาวกว่า Sound Effect นะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราต้องการที่จะนำไปใช้กับคลิปของเราที่จะดาวอัปโหลดขึ้นไปที่ YouTube เนี่ย เราก็มาดาวน์โหลดตรงนี้ไปใช้งานได้ แต่ถ้าจะนำไปใช้ในแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่ YouTube เนี่ย ก็อาจจะต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์กันสักนิดนึงนะคะว่าลิขสิทธิ์ตรงนี้เขาให้ได้แค่ไหนนะคะเรามาดูที่ Sound Effect นะคะ Sound Effect ก็คือจะเป็น sound เสียงสั้นๆนะคะ ที่เราจะใช้ในการซ้อนไปกับเพลง หรือซ้อนไปกับการพูด หรือซ้อนเพื่อให้เสียงที่เราทำเนี่ยมันดูน่าตื่นเต้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเราสามารถทดลองฟังได้นะคะนี้ก็คือตัวอย่างนะคะนี่ก็คือตัวอย่าง และวิธีการดาวน์โหลดแล้วดาวน์โหลดยังไง ก็มีปุ่มแค่นี้นะคะ เราแค่คลิกปุ๊บก็จะดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเราได้เลยนะคะเดี๋ยวลองหาดาวน์โหลด เอาเป็นเสียงเด็กร้องนะคะ เราก็ดาวน์โหลดมาปุ๊บ ก็จะไปเก็บไว้อยู่ที่เครื่องเรานะคะ อันนี้คือวิธีการหาซาว ง่ายๆจากของ YouTube นะคะ เรามาดูในส่วนของการ setting ต่อ นะคะว่าการ setting ในช่องของเราเนี้ยต้องการที่จะให้สกุลเงินเป็นอะไรนะคะ เป็นแบบ US ดอลลาร์หรือเปล่า ก็คือแนะนำเป็น US ดอลลาร์ ก็จะดี เพราะว่าถ้าเรา รับค่า คอมมิชชั่นเนี่ยก็ควรที่จะให้เป็นใน มาตรฐานกลางนะคะ แล้วก็ Channel ของเรานี้คือ มีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ Basic Info ก็คือ มีชื่อ มี Google Account อะไร แล้วก็อยู่ที่ประเทศอะไรนะคะ Keyword อะไร ตรงนี้เราสามารถใส่เพิ่มเติมไปได้นะคะ เพื่อเป็นการค้นหาช่องของเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็ Advanced Setting นะคะ แล้วก็มี Branding Feature Ability นะคะ แล้วก็ Upload Default นะคะ Advanced Setting ด้วยเหมือนกัน Permission นะคะ เราจะทำการอนุญาต Community การติดต่อยังไงกับใครนะคะ แล้วก็ Agreement ต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราก็เข้ามากำหนดได้นะคะ ในส่วนของ YouTube หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะคะ ส่วนในส่วนของ Create ตรงนี้เดี๋ยวไว้ ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือการ Create ตรงนี้อ๋ออธิบายเลยก็ได้เนาะ ก็คือการอัปโหลดวิดีโอที่เราทำการบันทึกไว้แล้วกับไลฟ์นะคะ เราก็จะมาที่ตรงนี้ นะคะ ถ้า จำไม่ผิดณเวลานี้การไลฟ์นี้เราจะต้องมี คนที่เข้ามา Subscribe เนี่ยอย่างน้อย 1,000 แต่ว่าไม่แน่ใจตอนนี้ตัวเลขเปลี่ยนไปหรือยังอันนี้ทดลองคลิกดูนะคะ ว่าเขาให้เราสามารถทำการไลฟ์ได้ไหม เพราะว่าช่องนี้มีคน Subscribe แค่ 4 คนนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลัง หลักๆคร่าวๆของการทำช่อง YouTube อันนี้คือง่ายๆเลยนะคะ ที่ว่าเราจะ ทำเนี่ยทำอย่างไร หลังจากที่เรามี คลิปวิดีโอ หรือไฟล์เสียงพอดแคสต์อะไรต่างๆ ที่เราจะมาอัพขึ้นในช่อง YouTube นะคะ เขามีโหลดกับ ไลน์อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็น trick สั้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปค่อยมานำเสนอเนื้อเรื่องเพิ่มเติมอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ